ก็ถือว่าต้องชื่นชมมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับในสมาคมกีฬาฟุตบอลที่ผมว่าเขาค่อนข้างจะให้โอกาสแล้วก็พยายามจะเปิดกว้างสิ่งใหม่ๆให้กับวงการฟุตบอลไทยจริงๆเพราะว่าล่าสุดเองแน่นอนครับกับเป้าหมายของเราในศึก U17 ชิงแชมป์เอเชีย 2025 ในรอบสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ย 3-20 เมษายนนี้นะครับคือก่อนนี้เองเรื่องของฟุตบอล U17 เนี่ยมีปัญหาในการเก็บตัวในเวลาการฝึกซ้อมแล้วก็ที่ผ่านมาเหมือนมีการเปลี่ยนม้ากลางศึกมาเซอร์เจเด็ดมีลาภเองก็มาทำทีมโดยที่มีเวลาฝึกซ้อมที่น้อยมากๆนะฮะแต่ว่ายังดีที่ก่อนนี้เองยังได้รองแชมป์อาเซียนมาก็ถือว่าน่าสนใจกับตรงนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงการฝึกซ้อมที่เน้นนะครับกับการไปประสานงานกับทางกาตาร์ก็คือไปเซ็น MOU ไปเก็บตัวที่ Aspire Academy เรียบร้อยแล้วซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 12 วันนะครับแล้วก็ทุกอย่างฟรีเลยเสียแค่เรื่องของเงินค่าเครื่องบินเท่านั้นแล้วก็สำคัญคือจะได้อุ่นเครื่องกับทีมดังอย่างทีมชาติกาตาร์ซึ่งจะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก U17 ด้วยนะครับก็ไม่ใช่งานง่ายนะที่ไทยเราจะได้ไปฟุตบอลโลกแต่เมื่อเรามีการเตรียมทีมดีแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดีสำหรับวงการฟุตบอลไทยเพราะที่ผ่านมามักจะมีปัญหาเรื่องการเก็บตัวที่มีเวลาน้อยไม่มีเกมอุ่นเครื่องสักเท่าไหร่แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่เพิ่งเปิดตัวกันไปร้อนๆเลยนะครับอย่างเป็นทางการนะฮะทางอิเคดะเข้ามารับหน้าที่กุนซือฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับเบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องนี้มันเป็นยังไงก็คือหนึ่งเองต้องให้เครดิตมาดามแป้งด้วยที่ได้มีการติดต่อไปยังอิเคดะโดยตรงนะครับไปเอาตัวมาได้เนี่ยโอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะรายงานผมสอบถามมาเนี่ยเขาบอกว่ามีชาติที่ยื่นเงินนะครับให้อิเคดะมากกว่าที่ไทยยื่นให้ไปอีกแต่อิเคดะตัดสินใจในการจะมาไทยนะครับองค์ประกอบของเราก็เดินทางสู่เจแปนเวย์อย่างเต็มตัวมีนิชิกายะมีอิชิอิซึ่งก็เป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญครับทำให้อิเคดะตัดสินใจมาอยู่กับการทำทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับเป้าหมายเขาบอกเองแล้วว่าหวังกับการจะพาบอลหญิงไทยไปบอลโลกให้ได้ก็แน่นอนว่าพยายามอย่างเต็มที่นะครับเดี๋ยวจัดขึ้นในปี 2027 นะครับก็ต้องชื่นชมมาดามแป้งที่ก็ทำเยาวชนตั้งแต่ U17 อายุ 20 ให้บุรีรัมย์ดูเต็มตัวก็ผ่านเข้ารอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชีย U23 ก็แต่งตั้งนิชิกายะเข้ามาทำทีมเป็นเจแปนเวย์เช่นเดียวกับทางอิชิอิก็ยังให้โอกาสทำงานต่อเนื่องนะครับแม้ว่าจะไม่ได้แชมป์อาเซียนคัพแต่ก็ถือว่าภาพรวมยังดูดีแล้วก็มาในทิศทางที่ถือว่าถูกต้องแล้วฮะ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ